ทำไม Benz E-Class W212 ถึงเหมาะกับคนวัยเกษียณอายุ 65 ปีขึ้นไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ วินคานไปศึกษาหาความรู้มา และจะมาบอกให้ท่านผู้ชมรู้นั่นก็คือ มันขับง่าย นุ่มสบาย หรูหราราคาไม่แพง ย้ำนะฮะ มันขับง่าย นุ่มสบายหรูหราราคาไม่แพง นี่คือ เคล็ดลับของมัน ซึ่งการขับง่ายก็หมายถึงรถเป็นรถเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด นี่ฮะเกียร์อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงคอนโซลกลาง ขับง่ายมากเพราะว่าเป็นเกียร์ เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้อยู่ตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นเกียร์ one touch shift สามารถที่จะ โยกคันเกียร์ได้แล้วก็มีเกียร์ paddle shift บวกลบซ้ายขวานะ ถ้าเป็นรุ่น AMG มันจะมี เกียร์ paddle shift ซ้ายขวา แต่ถ้าเป็นรถศูนย์ไทย Elegant จะไม่มี อันดับแรกก็คือขับง่าย อันดับที่ 2 ก็คือนั่งนุ่มสบาย เพราะว่า Mercedes-Benz เนี่ยเขามีจุดเด่นในเรื่องของ การ ดีไซน์ โดยเฉพาะพวกเบาะตำแหน่งการเบาะตามหลักสรีรศาสตร์ แล้วก็ช่วงล่าง ที่ออกแบบมา เพื่อให้รถนั้น เกาะถนน แล้วก็มีความนุ่มนวลในขณะที่ขับขี่ด้วย โดยใช้ ประสบการณ์ที่ยาวนาน พูดง่ายๆคือตั้งแต่คาร์เบนซ์ผลิตรถคันแรกในปี 1886มาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย อย่างคันนี้ก็ผลิตในปี 2009 ถึงปี 2016 แล้วก็เป็นตัวก่อน facelift ก็คือปี 2010 นะ มันก็ทำให้เขามีพัฒนาการมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วช่วงล่างพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงล่าง ที่ถือว่า ยอดเยี่ยมเพราะว่าเป็น multi-link แล้ว ก็เน้นความนุ่มนวลอยู่แล้ว ขับง่ายนั่งนุ่มสบายทีนี้มาดูความหรูหรา ความหรูหรา ตามมาตรฐานของรถ พรีเมียมระดับโลกนั่นก็คือเบาะหนังเนี่ยจะเป็นเบาะหนังพรีเมียมใช้วัสดุที่ แพงดูดี ถึงแม้เวลาจะผ่านไป 10 ปี 20 ปีเนี่ยก็ยังมีความทนทาน นะครับพวก trim ที่เป็นอลูมิเนียมในขณะเดียวกันคันนี้ก็มีม่านหลังม่านข้างด้วยม่านข้างเป็น manual ม่านหลังเป็นไฟฟ้า แล้วก็ภายในคันนี้ก็จะมีหลังคา ซันรูฟด้วยท่านผู้ชม นี่ก็คือวัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ย เป็นหนังเกรดพรีเมียมคุณภาพสูง ผิวสัมผัสดีแล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ยาวนานเกิน 10 ปี บางคันเนี่ยถ้าดูแลรักษาดีๆนะก็กว่า 20 ปี นอกจากนั้นคันนี้ก็จะมีแอร์ 3 โซน เขาเรียกว่าแอร์เสา เนี่ยเป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะ ก็ถือว่า เหมาะกับคนไทยมากๆเพราะว่าเป็นเมืองร้อน ความหรูหรา ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายท่านนั้นอยากได้อยากมี แล้วก็ออปชั่นก็จะ เหลือเฟือ นี่ฮะ เบาะไฟฟ้า memory 3 จุด หรือว่าเบาะไฟฟ้าเต็มตัวกระจกไฟฟ้า one touch ทั้ง 4 บานเลย ตลอดจนออปชันของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control speed control เครื่องเล่นก็จะเป็น CD MP3 นี่ก็คือลักษณะ ของออปชันก็คือยังไม่เยอะจนเกินไป เหมาะกับคนวัยเกษียณเพราะว่าเขาต้องการอะไรที่ง่ายๆ โดยเฉพาะพวกปุ่มต่างๆเนี่ย สามารถที่จะกด จากตรงนี้ได้เลย ท่านผู้ชม กดจากหน้าจอได้เลยนะง่ายมาก เพราะว่า shortcut อย่างเช่นพวก ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์เนี่ย สมมติเราจะกดก็กดตรงนี้ได้เลย หรือว่าเปลี่ยนวิทยุกดตรงนี้ได้ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นม่านหลัง ตรงนี้ก็เป็น เบาะด้านหลัง อันนี้ก็ park sensor ส่วนตรงนี้ก็เป็นแอร์ คือมันง่ายในการใช้งาน พวกนี้ก็เป็นวิทยุเป็น ดิสต่างๆ ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนเนี่ยเรือนไมล์ก็ 5 วง ดูง่ายสบายตา แต่แฝงไปด้วยความหรูหรา ขับง่าย นั่งนุ่มสบายหรูหราโอ้อาทีนี้ผมจะพามาดูในความสวยงาม timeless ของเขาเนาะ การดีไซน์ภายนอก ถึงแม้จะผ่านมาแล้วกว่า 15 ปีเนี่ย มันก็จะมีเส้นสายเหลี่ยมสันที่ถือว่ามีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะด้านท้ายจะเป็นไฟ LED เป็นเม็ดขนาดใหญ่ที่ถือว่าเป็น signature ของรุ่นนี้ ถ้าเป็นโฉม facelift เนี่ยมันจะเป็นเส้น fiber optic แต่ก่อน facelift จะเป็นแบบนี้ มีแดงแล้วก็สลับกับ ไฟทับทิม ก็ถือว่ามีความงดงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ เขาเรียกว่า ดูแบบ timeless สวยงาม timeless อีก 10 ปี 20 ปีก็ยังสวยเนี่ยก็มีแบตคำว่า e250 ด้วย ตรงนี้ก็จะมี โลโก้เบนซ์อยู่ตรงกลาง นะครับนี่ก็คือลักษณะ ของเบนซ์ E-Class โฉมก่อน facelift จะเป็นแบบนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวนี่ผมชอบมากๆ เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ที่ ดูแล้วรู้เลยว่าเป็น E-Class โฉมนี้ นี่ก็คือความสวยงามของมันนะ ซึ่งคันนี้เนี่ย ในกล้องเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสวยเพราะว่าทำสปาพรีเมียมอยู่นั่นก็คือการขัดสี ทำสปาช่วงล่างทำสปาภายใน ทำสปาห้องเครื่องยนต์มันก็เลยอาจจะดูไม่สวยแต่ว่ารถจริงๆมันสวยงามมาก ท่านผู้ชมดูอีกที มันจะประมาณนี้ โฉมสี่ตาหรือว่าโฉมไฟแยกนี่ฮะก็เรียกว่าโคมโปรเจคเตอร์ไบซีนอน โคมตัวนี้เนี่ยก็ ให้แสงส่องสว่างไกล แล้วก็สามารถที่จะ เปิด ปิดอัตโนมัติด้วย นะก็ถือว่าเวลาที่รถวิ่งเกินความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเปิดไฟสูงให้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะในส่วนของไฟหน้าเนี่ยมีไฟ Daytime Running Light ส่องสว่างเวลากลางวันด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า6จุดด้านหลัง4จุด เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอ ต่อการใช้งาน สำหรับความปลอดภัยนะถ้าคนไหนที่อยากจะอัปเกรดก็ไม่ยากก็คือไปติดกล้องไปติดจอก็ได้ประมาณสัก 30,000 บาทก็จบแล้ว ในส่วนของเครื่องยนต์ ก็เป็นเครื่องยนต์ เบนซินเทอร์โบ 1.8 ลิตร M271 Evo ก็ให้แรงม้าสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแล้วก็แรงบิด 310 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด ก็จะให้อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วน อัตราเร่ง0 ถึง 100เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เกือบๆ 8 วินาที แล้วก็ top speed ก็ประมาณ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่า สมรรถนะในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ Blue Efficiency เนี่ยซึ่ง แรงขึ้นแล้วก็ประหยัดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเมื่อเทียบกับ M271 Compressor นะก็ถือว่าประหยัดขึ้นแล้วก็แรงขึ้น นี่นะครับคือความลงตัวความพอดีของมัน ผมถือว่า ยอดเยี่ยม สำหรับรุ่นนี้สำหรับคนวัยเกษียณนะ แล้วก็ราคาป้ายแดง มีตั้งแต่ ประมาณ 4 ล้านกว่าถ้าเป็นราคาป้ายแดงนะ ซึ่งจะมีทั้ง รุ่นที่เป็น ดีเซล pure ๆเบนซิน pure ๆแล้วก็ NGT ซึ่ง NGT เนี่ยผมจะไม่แนะนำมันก็จะมี E200 NGT ผลิตในช่วงประมาณปี 11 ปี 12 ตัดออก ก็จะมาแนะนำอยู่ 2 ตัวนั่นก็คือ E250 CGI ที่เป็นเบนซิน หรือว่า E250 ที่เป็นดีเซลแต่คันนี้เป็นเบนซินนะ ถ้า CDI จะเป็นดีเซล แต่คันนี้ CGI เป็นเบนซิน นั่นคือ Charge Gasoline Injection แต่ถ้าเป็นดีเซลมันจะเป็น CDI Common Rail Direct Injection มันก็จะต่างกัน ซึ่งแนะนำให้เล่น ตัวเบนซินหรือดีเซลก็ได้แต่เป็น E250 ซึ่งมันก็จะมี E200 E250 E300 E500 ซึ่งบ้านเราในส่วนใหญ่นะ E500 ไม่มี มันก็จะพอมีบ้างในส่วนของ E300 แต่ให้เลี่ยงเพราะว่า E300 เนี่ยมัน 6 สูบ มันค่าใช้จ่ายในการดูแลมันอาจจะสูง แล้วก็ มันอาจจะเปลืองน้ำมันด้วย นะ ก็ไม่เหมาะกับคนวัยเกษียณเท่าไหร่นัก แต่ถ้ามีเงินถึงก็โอเคนะ สำหรับราคามือ 2 ตอนนี้ก็มีตั้งแต่ 400,000 นะ 400,000 ไปจนถึงประมาณสัก 700,000 บาทเล่นได้ ก็มีทั้งเบนซินและดีเซล นี่แหละครับคือ เหตุผลที่ทำไม คนวัยเกษียณ ต้องมีเบนซ์ E-Class W212 ก็เพราะว่า มันนั่ง นุ่มสบายขับขี่ง่ายนั่งนุ่มสบายหรูหราแล้วก็ราคาไม่แพงนั่นเองแล้วสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ สนใจรถเบนซ์มือสองหรืออยากจะซ่อมรถเบนซ์มือสองดูแลรถเบนซ์มือสองก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากเบนซ์ VIP ได้ฟรี ฟรีนะไม่มีข้อผูกมัดใดๆที่เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 เบนซ์ VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา เบนซ์ VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ